เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงที่2ของรายการคุยข่าวชาวขอนแก่นกันต่อค่ะคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ค่ะต้องบอกว่ามี พ่อท่านหนึ่งนะคะได้มีการนำคลิปวิดีโอภาพวิดีโอกล้องวงจรปิดดังกล่าวไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ เนื่องจากว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะได้มีการถือปืนมาแล้วก็มารุมทำร้ายลูกชายตนเองที่หน้าร้านสะดวกซื้อตนเองก็วอนเร่งขอให้ตำรวจนะคะติดตามกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้หน่อยคุณผู้ชมมาดูตามภาพค่ะเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2563 ค่ะคุณผู้ชมคะที่สภ.ย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งคุณพ่อนะคะชื่อว่านายภูวิชิตเพียชินอายุ 44 ปีส่วนลูกชายค่ะชื่อว่านายพิชิตชัยอายุ 20 ปีนะคะได้มีการนำหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะอันนี้คืออยู่หลังมอนะคะคุณผู้ชมหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ได้มีการเข้ามาแจ้งความกับตำรวจสภ.ย่อยที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อให้ตำรวจนะคะเร่งติดตาม คู่กรณีที่เข้ามาทำร้ายลูกชายตนเองให้หน่อยต้องบอกว่าภาพกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนั้นสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์วัยรุ่นได้เกือบ 6 คน ได้มีการขับรถจักรยานยนต์กระบะแต่งซิ่งสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะเป็นรถเก๋งสีดำนะคะ อยู่เฉยๆเนี่ยก็มาหนักหน้าแล้วก็มาประกบข้างรถจักรยานยนต์ของลูกชายเธอนะคะ ต้องบอกว่าในขณะนั้นเองเนี่ยนายพิชิตชัยเนี่ยขับรถจักรยานยนต์เนี่ยมากับเพื่อน2คนแล้วโดนวัยรุ่นเสื้อสีแดงเนี่ยเปิดประตูลงมาจากรถเก๋ง ซึ่งมีชายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะสวมเสื้อสีขาวแต่ว่าเขาได้มีการถือไม้เข้ามารุมทำร้ายร่างกายด้วยก่อนที่ลูกชายตนเองก็คือนายพิชิตนะคะจะมีการดิ้นจนหลุดแล้วก็วิ่งเข้ามาในร้านนะคะแล้วทำให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่ก่อเหตุไม่กล้าตามเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วก็เขาก็ขึ้นรถกระบะสีขาวแล้วก็รถเก๋งสีดำเนี่ยขี่ไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะต้องบอกว่า มีรถ2คันนะคะคุณผู้ชมเป็นกระบะสีขาวแล้วก็รถเก๋งสีดำ พอเขาทำร้ายร่างกายลูกชายตนเองเสร็จเนี่ยไม่กล้าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะคะต้องบอกว่านับคนความโชคดีจริงๆที่ลูกชายตนเองเนี่ยดิ้นจนหลุดแล้วก็สามารถวิ่งเข้าไปในร้านได้ นะคะคุณผู้ชม ทีนี้ต่อมาค่ะ ตนเองก็ได้มีการเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะเพื่อประกอบสำนวนการสืบสวนนะคะในคดีดังกล่าวซึ่งต้องบอกว่าคุณพ่อเองนะคะแล้วก็ลูกชายตนเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการรุมทำร้ายแล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่าวันนี้ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเนื่องจาก กลุ่มดังกล่าวคู่กรณีเนี่ยต้องบอกว่าตนเองเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อนก็6 คน 6 คนเลยนะคะต้องบอกเลยว่าไม่รู้จักสักคนนะคะอยู่เฉยๆเนี่ยได้มารุมทำร้ายลูกชายตนเองแล้วก็เพื่อนอีก3คนโดยไม่รู้เลยค่ะว่าลูกชายนั้นทำอะไรไม่พอใจให้หรือเปล่าทั้งที่ตนเองเนี่ย ถูกล็อกคอด้วยแล้วเฉยๆเนี่ยก็มีการมาใช้อาวุธไม่ทราบชนิดเนี่ยจี้เข้าคอต่างหากนะคะจี้เข้าที่คอเข้าที่ขมับต่างหาก แล้วก็ได้มีการรีบเอาปืนลงเพราะว่ากลัวคนอื่นเนี่ยคนรอบข้างหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเห็นนะคะว่าตนเองเนี่ยมีปืนนะคะคุณผู้ชมทีนี้ก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องนี้พอมีเรื่องกันเสร็จปุ๊บเนี่ยในจังหวะที่มีเรื่องอ่ะลูกชายตนเองเนี่ยดิ้นจะหลุดแล้วก็สามารถเข้าไปในร้านสะดวกซื้อได้นะคะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อได้ ทีนี้ต่อมาค่ะก็ไม่แน่ใจอีกแหละว่าทำไมต้องมาทำร้ายลูกชายตนเองนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าคุณพ่อพร้อมที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยให้ถึงที่สุดแน่นอนทางด้านพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจนะคะผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นท่านก็ได้มีการกล่าวนะคะว่าตอนนี้เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้มีการรับแจ้งความแล้วพร้อมประสานทางชุดสืบสวนสภ.เมืองขอนแก่นนะคะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับมีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดของร้านค้าสะดวกซื้อและภาพกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงตามเส้นทางต่างๆเพื่อหาตัวกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว นะคะให้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะขนาดทั้งที่ไม่รู้จักกันแต่ก็สามารถมีเรื่องกันได้ หรือเราไม่รู้ก็ได้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นมายังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะว่าผลสรุปแล้วจะเป็นแบบไหนจะติดตามตัวได้หรือเปล่าและข้อให้การของคนที่ทำร้ายร่างกายลูกชายตนเองเนี่ยเขาจะบอกว่ายังไงเขาจะรู้จักกันหรือไม่นะคะ